นิยาย เรื่อง Fake love รักปลอมๆ ตอนที่ 2 เดิมพัน 2 ซีนเมากลับมาเหมือนทุกคืน แตกต่างกันตอนที่ครั้งนี้ผมกั้นน้ำตาเอาไว้แล้วเปิดประตูรับคนเมาเข้ามาในห้อง ห้องนี้เป็นห้องของซีน ปกติแล้วผมอยู่บ้าน เพราะผมเป็นลูกชายคนเดียว ป๊ากับม้ารักและห่วงผมมาก แต่พอมีซีน ผมก็ยอมดื้อกับป๊าจนถึงขั้นทะเลาะกัน และผมก็ย้ายออกมาอยู่กับซีน ถึงแม้เราจะรู้จักกันเพียงไม่กี่เดือนก็ตาม เมากลับมาอีกแล้วนะ ทำไมไม่โทรให้พี่ไปรับ ผมประคองร่างน้อยๆเข้ามาในห้องอย่างระมัดระวัง สภาพของซีนตอนนี้มันเป็นภาพที่ชินตาของผมไปแล้ว ผมรู้ว่าซีนเป็นคนยังไง ซีนติดเพื่อน ชอบสังสรรค์ ซึ่งผมก็รับได้และไม่คิดว่ามันจะเป็นข้อเสียอะไรมากมาย เพราะยังไงน้องก็กลับมานอนที่ห้องตลอด ไม่เคยทะเลถลายไปนอนที่อื่น ในสายตาผมซีนดีพอ แต่วันนี้ผมเสียใจเหลือเกินกับความใจร้ายของซีน ซีนกลับได้นะ เวียนหัวจัง อยากอ้วก ซีน ผมใช้มือปิดปากน้องเอาไว้เมื่อน้องทำท่าจะอาเจียนออกมา แต่ก็ไม่ทันอยู่ดี ซีนอาเจียนออกมาเต็มมือผม เลอะทั้งผมและเสื้อตัวเองรวมถึงพื้นห้องด้วย กว่าจะจัดการอาบน้ำให้คนเมาพร้อมเช็ดถูทำความสะอาดห้องเสร็จไปก็ปาไปนับชั่วโมง พี่เจ็บว่ะซีน ทำไมซีนทำแบบนี้กับพี่วะ ผมนอนน้ำตาไหลพราก มองหน้าคนที่หลับสนิทไปแล้วอย่างผิดหวัง ถามหาคำตอบอยู่หลายรอบ ว่าทำไมซีนต้องหลอกผม ทำไมน้องต้องเล่นกับความรู้สึกผมรุนแรงขนาดนี้ แต่คำตอบที่ได้ตอบตัวเองได้ตอนนี้ก็คือ ผมรักซีน ถึงแม้ทุกอย่างที่ซีนทำมันปลอม แต่ผมก็รักซีนไปแล้ว และผมก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเลิกรักคนตัวเล็กที่นอนหลับสนิทในอ้อมกอดนี้ได้ยังไง ไอ้คี ไอ้วินผู้เป็นเจ้าของห้องเดินมาเปิดประตูให้ผม คี นี่มึงไปทำอะไรมา ทำไมตาบวมขนาดนั้น มึงร้องไห้หรอ เบล เพื่อนสนิทของผมรับรู้ความผิดปกติทันทีที่ได้เห็นหน้า <laughs> <laughs> ผมกลั้นไม่ไหวอีกต่อไป ผมไม่อายอะไรอีกแล้ว ปล่อยโฮลั่นเหมือนคนเสียสติ แม่งเอ้ย จะเอายังไง บอกกูมา กูไม่ไหวแล้วนะ ไอ้วินกระชากคอเสื้อผมอย่างโมโห เบลดึงมือมันออก ผมค่อยๆทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง นี่มันเรื่องเหี้ยอะไรกัน บอกกูที เบลตะคอก <laughs> กูไม่ไหว ไม่ไหวเลยพวกมึง กูไม่ไหวจริงๆ <laughs> ทั้งไอ้วินและเบลเงียบสนิท เบลได้แต่นั่งลงกอดผมเอาไว้แน่นๆอย่างปลอบใจ ส่วนไอ้วินได้แต่หัวฟัดหัวเหวี่ยงเดินวนไปวนมา พวกมันปล่อยให้ผมร้องไห้จนพอใจนานนับ10 นาที จนผมเริ่มกลั้นสะอื้นและปาดน้ำตาทิ้ง เกิดอะไรขึ้น มีใครจะบอกกูได้หรือยัง ไอ้วินเริ่มเล่าทุกอย่างให้เบลฟังตั้งแต่ต้น ผมได้แต่นั่งก้มหน้าอย่างไม่รู้จะพูดอะไร นี่มึงคือรู้นานแล้วใช่ไหม แล้วมึงก็ปล่อยให้ไอ้คีโง่อยู่แบบนั้นเนี่ยนะ เบลโวยวายใส่ไอ้วิน กูเตือนมันหลายครั้งแล้วนะ มันไม่เชื่อกู มึงให้กูทำไง ใช่ครับ ไอ้วินมันเตือนผมมาตลอด แต่ผมไม่เคยเชื่อมันเลย เพราะผมไว้ใจซีนมากๆ แต่ก็ไม่ได้โกรธถึงกับกล่าวหาว่าไอ้วินใส่ร้ายซีน แค่ผมคิดว่ามันคงเข้าใจซีนผิดไป แล้วทำไมมึงไม่บอกกู สองคนนั้นเริ่มทะเลาะกัน บอกมึง มึงก็ไปโวยวายก่อนนะสิ แม่งเดี๋ยวก็จับไม่ได้คาหนังคาเขากันพอดี แล้วมึงจะพาไอ้คีไปทำไมเมื่อคืน มึงพากูไปก็ได้ ถ้ากูเป็นคนบอกคนเล่าให้ฟัง ยังไงไอ้คีมันก็เชื่อ ถ้าเป็นเรื่องอื่นอาจจะใช่เหมือนที่เบลพูด แต่ถ้าเป็นเรื่องของซีน ผมก็คงโง่คิดว่าเบลเข้าใจซีนผิด เหมือนไอ้วินไปอีกคนก็เท่านั้นเอง ก็กูอยากให้มันได้เห็นด้วยตาตัวเองไง จะได้เลิกโง่ <laughs> จุกครับ เจ็บมากด้วย มากจนสะอื้นออกมาแรงๆอีกครั้งกับคำว่าโง่ของไอ้วิน มึงจะร้องไห้ทำห่าอะไร ทำไมเพื่อนเตือนแล้วไม่รู้จักฟัง ไปกับกูเดี๋ยวนี้เลย เบลเปลี่ยนเป้าหมายจากไอ้วินมาหัวร้อนใส่ผมแทน ก่อนจะฉุดแขนให้ผมลุกขึ้น จะไปไหน ก็ไปเอาเรื่องไอ้พวกที่มันหลอกมึงไง เออ ไปเลย ลุยเลย กูแม่งโคตรโมโห ไอ้วินถกแขนเสื้อขึ้นอย่างนักเลง ลุกสิไอ้คี นั่งทำบื้ออะไรอยู่ล่ะ กู กูขอร้องนะ แกล้งทำเป็นไม่รู้ได้ไหม กูขาดซีนไม่ได้จริงๆ ผมก้มหน้าพูด ไม่กล้าสบตาเพื่อน ไอ้คี กูว่าละ เบลร้องเสียงหลงเหมือนไม่อยากจะเชื่อ ส่วนไอ้วินก็ถอนหายใจยาว มันคงรู้จักผมมากพอที่จะเข้าใจว่าผมอาจจะเลือกทางนี้ ทั้งๆที่ต้องเจ็บปวด แต่ก็ยังมีซีนอยู่ข้างๆ ไอ้ซีน ไอ้ซีน พี่คีมาว่ะ ผมมองตามไอ้เจนไปอีกฝั่งของถนนตรงข้ามตึกเรียน ไอ้พี่คียืนยิ้มให้ผมอยู่ข้างรถ ยังไม่เลิกกับพี่มันอีกเหรอ ดิวถาม เออ ยังไม่มีจังหวะบอก ไม่มีจังหวะ หรือไม่กล้าบอก รักเขาแล้วอะดิมึงอะ ไอ้เจนแซว ควายเถอะ เอาสมองส่วนไหนคิด ผมพูดไปตามที่รู้สึก ผมไม่มีทางรักไอ้พี่คีหรอก มันไม่ใช่สเปคผมเลย ถึงมันจะหล่อ จะขาว แต่มันก็ซื่อบื้อเกินไป แล้วนี่จะกลับกับพี่มันเหรอ ดิวถามเหมือนหงุดหงิด เอ้า มึงนี่ก็ผัวเขามารับเขาก็ต้องกลับกับผัวเขาสิ รำคาญมึงว่ะเจน ผมถอนหายใจกรอกตาบนใส่ รำคาญที่กูรู้ทันเหรอ เออ ได้กันแล้ว เรียกผัวได้ แต่อีก3วันก็เป็นผัวเก่าไง ผมย้ำกติกาเหมือนเตือนตัวเอง กติกาที่ว่าคือผมต้องเลิกกับพี่คีให้ได้ภายใน3วัน ไม่งั้นผมจะต้องคืนเงินให้เพื่อนครึ่งหนึ่ง อย่าลืมนะมึง อีก3วันน่ะ ถ้ามึงยังไม่เลิกอ่ะ คืนเงินกูมาด้วย ไอ้เจนย้ำ เดี๋ยวกูเลิกวันนี้เลย มึงคอยดู ผมยักคิ้วอย่างมั่นใจ ก่อนจะโบกมือลาเพื่อนเดินข้ามถนนไปหาพี่คี เรียนเหนื่อยไหม ไม่อะ แล้วจะมารับทำไมไม่บอก วุ่นวายว่ะ แต่ทุกทีพี่ก็ไม่ได้บอก พี่คีหน้าเจื่อนเมื่อผมโวยวาย ก็เพราะพี่คีเป็นแบบนี้ไง ซีนอึดอัดนะ คิดจะทำอะไรไม่เคยถามซีนสักคำอ่ะ แล้วถ้าซีนนัดเพื่อนไปกินข้าวต่อจะทำยังไง พี่ขอโทษครับ ผมเสมองไปทางอื่น ผมก็รู้นะว่าตัวเองใจร้ายแค่ไหน แต่ผมไม่อยากใส่ใจ ไม่อยากรู้ว่าพี่คีมันต้องมาเสียใจเพราะผม กลับได้ละ ซีนเหนื่อย ง่วงก็ง่วง วันนี้ซีนอยากกินอะไรพี่จะทำให้ พี่คีถามเมื่อกลับมาถึงคอนโด ทำอะไรก็ทำทำไปเหอะ ซีนไม่ได้เรื่องมากเหมือนพี่คี ผมพยายามหาเรื่องทะเลาะกับพี่คีเพื่อที่จะให้ได้หาจังหวะบอกเลิก ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยทำแบบนี้กับพี่คีเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมเฟกทำดีกับพี่คี เอาอกเอาใจมันทุกอย่าง เพื่อที่จะทำให้พี่คีตกหลุมรัก ตอนนี้ผมอยากทำให้พี่คีโมโหเพื่อที่จะได้บอกเลิกได้ง่ายๆ ไลน์กลุ่ม เฟรนด์โซน ไง ไอ้ซีน มึงบอกเลิกพี่คีไปยัง เฮ้ย วันนี้เลยเหรอ ไหนบอก3วัน เชี่ย ขอให้เลิกไม่ได้ 2,500 จงกลับมาหากู สรุปเลิกแล้วเหรอ ยังไม่มีโอกาส แม่งไม่ยอมโมโหกูสักที ทำไมต้องโมโห ก็ซีนจะได้บอกเลิกไงพี่เตอร์ เลยหาเรื่องทะเลาะอะ พี่ซีน โซ่สงสารพี่คีอ่ะ สงสารก็ไปคบเองดีโซ่ พี่เจน ไม่ได้ สรุปจะเลิกไหม ไอ้ดิว มึงเป็นเหี้ยอะไร ชอบไอ้ซีนมันมากมั้ง อยากให้เลิกกันอะ กูแค่ถามไหมล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมา พี่คี ทำไรเนี่ย ผัดผัก ต้มยำ ทำมาแล้วตัวเองก็ไม่กิน ผมบ่น เพราะอะไรน่ะเหรอ พี่คีมันกินเผ็ดไม่ได้ ผักมันก็ไม่กิน แล้วดูของที่มันทำแต่ละอย่าง แต่ซีนชอบ แล้วไงอะ แล้วก็ให้ซีนกินคนเดียว อะไรก็กินไม่ได้ รู้ตัวป่ะว่าตัวเองเรื่องมากอะ เวลาซีนไปกินข้าวกับพี่นะ ซีนแม่งโคตรเบื่อเลยรู้ป่ะ โคตรไม่มีรสชาติอะ ซีน แต่พี่ก็พาซีนไปกินร้านที่ซีนชอบตลอด แต่ซีนไม่อยากกินคนเดียว ไปทีไรก็นั่งกินคนเดียว พี่แม่งกินแต่อะไรก็ไม่รู้อะ พี่จะหัดกิน ไม่ต้องอะ ต่อไปนี้อยากจะทำอะไรจะกินอะไรก็แล้วแต่พี่เลย ซีนขี้เกียจเซาซี ผมพูดตัดรำคาญแล้วลงมือกินข้าวฝีมือพี่คี อดคิดไปไม่ได้ว่าถ้าเลิกกับพี่คีแล้วผมจะต้องคิดถึงกับข้าวฝีมือพี่มันไหม อร่อยไหม อืม พี่คีฝืนกินผักซะจนดูน่าสงสาร ไม่ชอบก็ไม่ต้องกินดิ ฝืนเพื่อ พี่กินได้ พี่คียิ้มตอบ แล้วแต่เลย ซีนอิ่มละ ไปอาบน้ำก่อนนะ ผมลุกขึ้นเดินไปอาบน้ำ เตรียมตัวออกไปเที่ยวกับเพื่อน ซีนจะไปไหนอ่ะ ไปกินเหล้ากับเพื่อน ไปอีกแล้วหรอ พี่คี ซีนก็ไปของซีนแบบนี้อยู่แล้วปะ นี่อย่าบอกนะว่าจะห้ามไม่ให้ซีนไป เปล่า พี่แค่เป็นห่วง มันดึกแล้ว ซีนดูแลตัวเองได้อย่ามาจุ้นจ้าน ผมผลักพี่คีที่ยืนขวางประตูออก แต่พี่มันฉุดมือผมเอาไว้ ซีน พี่ขอไปด้วยได้ไหม พี่คี มันจะเกินไปแล้วนะ อย่ามาเยอะกับซีน ซีนไม่ชอบ ทำไม ทำไมวะซีน ทำไมต้องทำแบบนี้กับพี่วะ พี่รู้หมดทุกอย่างแล้วนะ ทำไมซีนต้องหลอกพี่ด้วยอ่ะ <laughs> พี่คีร้องไห้ออกมา รู้หมดทุกอย่าง หมายความว่าไอ้พี่คีมันรู้เรื่องที่ผมหลอกมันแล้วงั้นเหรอ มันรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ แต่ก็ดีเหมือนกัน จะได้จบๆกันไป แล้วมึงจะอะไรกับกูนักหนาวะ รำคาญ เฮ้อ ในชีวิตจริงจะมีใครรักเราได้เท่าพี่คีไหมอะทุกคน เรื่องนี้อนุญาตให้ด่านายเอกได้นะคะ ด่าน้องซีนได้ แต่ว่าก็แบบว่าเผื่อใจไว้รักน้องบ้างนิดนึง ยังไงน้องก็เป็นคนที่พี่คีรักอะ รู้นะว่าทุกคนต้องรักพี่คีไปกับเราอะ เรื่องนี้เราเป็นแม่พี่คีกันเนอะ แบบว่าลูกรักใครแม่ก็รักด้วย ถึงแม้จะอยากฟาดลูกสะใภ้แค่ไหนก็ตาม อ๋อลืมบอกนะคะทุกคนเรื่องนี้นอกจากจะดราม่าแล้วก็เป็นแนวท้องได้ด้วยนะคะ เผื่อใครที่จะไม่ชอบ จะได้ หยุดฟังไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ